ความรักไม่เท่ากับความโรแมนติกอันนี้แยกขาดออกจากกันชัดเจนบางคนจะรู้สึกว่าแบบแม่งคือเรื่องเดียวกันปะวะหรืออะไรมันคือสิ่งเดียวกันปะวะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันแยกขาดออกจากกันชัดเจนความโรแมนติก มันมีผลทำให้เราหลงอยู่กับสภาวะแบบนั้นแต่ถ้าเรามองว่าแบบความโรแมนติกคืออะไร เราอยากให้เธอโทรหาเราตลอด เช้ากลางวันเย็น
คาดหวังละ
เราอยาก คือความคาดหวังอะไรบางอย่างที่แบบบางทีแม่งเกินไปแล้วอะ เราอยากให้เธอมารับเราเราอยากให้เธอดูแลเราจ่ายค่าข้าวเลี้ยงเราเวลาที่เจอกันตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้เรา ในสภาวะแบบเนี้ย มันคือความโรแมนติกทั้งหมด ซึ่งมันน่ะไม่ใช่ความรักนะ บางคนอาจจะมองว่าแบบสิ่งที่เขาทำให้โอเคแหละมันอาจจะเป็นความรัก แต่ถ้าในกรอบของแนวคิด ที่อธิบายเนี่ยมันคือ ความโรแมนติกและไอ้ก้อนเนี้ย ถ้าเราสามารถพยายามพยุงมันได้จัดการความสัมพันธ์มันได้มันจะตอบให้เรารู้สึกว่าเรารักเขามากขึ้นเราอยู่กับเขามากขึ้นในทำไมเราถึงอยู่กันมา10 ปีอะเจอกันอะฉันใจเต้นทุกครั้งที่เจอกันเราตกหลุมรักแฟนเราซ้ำๆตกหลุมรักแฟนเราซ้ำๆก็เพราะว่าเราบำรุงบำเรอมันด้วยความโรแมนติกนั่นแหละ